Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังๆข้างในว่าโดดีดง
โดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นดงดงอะลงโตะลงตรงนั่นโดดีดงอะดีโดดีดง
ฮะ พี่ฝนทำอะไร พอดีกัน เอา
เอ้าทำไมอะ
โหหมดกันเลยบรรยากาศอุตส่าห์เริ่มร้องมาดีๆ
ทำไมอะก็โดดีดงอะไรดีโดดีดงละมันเต้นมันจงอะลงโตะลงตรงอะเล่นร้องไม่ได้เหรอ
ร้องได้แต่ว่าผิดเนื้อไปหมดแล้วเนี่ย
ผิดเนื้อตรงไหนเนี่ยลองร้องใหม่ดิ เร็วเร็วเร็วร้องใหม่ร้องใหม่
ร้องใหม่ด้วยเหรอ
เอาเร็วเร็วดิ
โอ้โห
เร็วเร็วดิ
Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังๆข้างในว่าโดดีดงละดีโดดีดง
โดดีดงอะดีโด ดีดงแล้วมันเต้นมันตรงอะลงโตะลงตรงอันโดดีดง
พอเถอะโอ้โห
ทำไมอะ
หิวข้าวแล้วอ่ะ
หิวข้าวเหรอ
เนี่ยดูดิหิวข้าวจนลุกไม่ไหวแล้วอ่ะ
ลุกไม่ขึ้นแล้วเหรอ
ลุกไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
เอางั้นไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เหรอดึงมือหน่อย
ดึงแล้วนี่ไงโหอุตส่าห์ร้องเพลงซะเพราะเลยโดดีดงอะไรโดดีดง
พอเถอะฟันก็มีไม่ครบร้องจะเพาะได้ไง
เอา ก็ฟันมันฟอกจากฝากเลย
ไปข้างนอกอ่ะรู้สึกว่าจะมีร้านอะไรมาตั้งอยู่นอกเมืองอ่ะพี่ฝน
ร้านอะไรหรอ
ร้านอาหารมาใหม่เดี๋ยวพี่เอกเอารถออกมาก่อน
โอ้โหพี่ฝนนี่ร้องเพลงไม่ดูฟอฟันมั่งเลยนะ
ฟอฟันไม่มีไงพี่ฝนทำไงอ่ะ
แหมเอาหน่าเอาหน่านิดนึงแหละอยากจะมีแบบแฟนคลับเป็นแบบร้องเพลงกับเขามั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หรอ
มันจะดีเหรอนี่เดี๋ยวพี่เอกเอารถนี่มานี่
รถอะไรอ่ะ รถอะไร
มาเร็ว
อะไรเนี่ยจะพาไปไหนเนี่ย
นี่เลยไปนอกเมืองกันไง
อุตส่าห์ตั้งใจดูเนื้องมาร้องเลยนะ
โอ้โหมันผิดท่อน
โหอุตส่าห์ตั้งใจจริงๆนะเนี่ยโหพวกเราเอางี้ดีกว่าวันนี้พี่เอกเลี้ยงก็แล้วกันนะพาไปกินอาหารนอกเมืองใช่เปล่าวะ
พี่เอกเลี้ยงอีกแล้วเหรอ
เออก็พี่อีอ่ะเมื่อกี้อะพี่เอกอะ ใช้กีตาร์ใช่ป่ะ
อ่า
เล่นผิดคีย์อะพี่ฝนก็เลยร้องผิดคีย์อะดิทำโทษ
เฮ้ย มันใช่ที่ไหนแล้วปะโท
เอาไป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 ได้ละ
เอาไป
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เอก
ทำไมไฟมันดับมาอยู่ดีๆก็ไฟดับพี่ฝน
ร้านอาหารอะไรของพี่เอกเนี่ยไม่มีไฟเลยอะ
โอ้มือตื้อๆไปหมดเลยแถมประตูก็ล็อกด้วยอ่ะ
ประตูล็อกเหรอเอาแล้วนั่นเอาอะไรมาจากไหนน่ะ
มีไฟฉายอ่ะวางอยู่ข้างล่างหยิบขึ้นมาดิ
ไฟฉายเหรอ
เออหยิบขึ้นมาเลย
โอ้นี่ไงเอาเดี๋ยว นี่ทางเข้าเหรอ
ก็เมื่อกี้เราเข้ามาใช่ป่ะพอเดินเข้ามาปุ๊บประตูล็อกปั๊บเลย
เออแล้วยังไงต่ออ่ะ
มีลูกศรอยู่ตรงเนี้ยดูดิ
ลูกศรเหรอ
ใช่ลูกศร
โอ้ พี่ฝนกับพี่เอกดูท่าทางที่นี่มันจะทำแม่งอีกแล้วนะนี่พามากินข้าวกันที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหได้บรรยากาศมาก
บรรยากาศมากเลยพี่เอกโอ้โหวังเวงวังเวงอะ
อะไรเนี่ยพี่ฝน
ไม่รู้ดิ
อะไรอ่ะ
สนิมเครอะเต็มไปหมดเลยอะ
อันนี้เหมือนที่เขาทำไอ้นี่เลยทำอะไรอ่ะทำพิซซ่า
ทำพิซซ่างั้นเหรอ
ใช่แล้ว
มันล้างมากเลยนะพี่เอกแล้วนี่ลูกศรอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เขาชี้ไปไหนอ่ะ
ชี้ไปเอ้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ยพี่เอกหล่นลงมา
หล่นไปไหน
ไม่รู้พี่เอกเดินไม่ได้ดูเลยตกลงมาโอ้โห
เฮ้ยหล่นเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย โห
เกือบโดนเหล็กเสียบนะดูดิ
นี่มันคืออะไรอ่ะพี่เอกโอ้ย
ไม่รู้
โหดูดิเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แล้วนี่เส้นอะไรอ่ะพี่ฝน
เส้นอะไรสปาเกตตี้เหรอ
ไม่น่าใช่สปาเกตตี้นะพี่เอกว่าอย่าไปโดนมันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนกระโดดกระโดดดึงๆอ่ะ
ไปทางไหนอะเพื่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเพื่อนบอกมาทางนี้
แล้วเราไปทางนี้ได้ไหมเอ้ย
เนี่ยไม่ได้พี่เอกดูเหมือนว่าร้านอาหารที่พี่เอกพามาเนี่ยมันจะแบบ ออกแนวสไตล์ horror นิดนึงนะน่ากลัว
เหอเลอร์ด้วย
ทำไงดีอะ
กระโดดออกไปกันดีกว่า
เฮ้ยพี่เอกมันตัวอะไร
เอ้ย เมื่อกี้พี่เอกก็เจอไปทีหนึ่งไม่รู้ตัวอะไรมาเดี๋ยวรอ
อะไรอะอ้าวแล้วยังไงอะมันไม่ save ให้หรอ
ลงมาใหม่ลงมาใหม่
ลงมาใหม่นี่ตายตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ
รีบๆมากันดีกว่า
อุ้ยมันน่ากลัวเราต้องออกไปจากตรงนี้แล้วนะ
นี่เราหาอะไรกินแต่ละทีนี่
พี่เอกหาเรื่องทุกทีเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขาให้ไปทางเนี้ยโอ้โหดูดิ
ให้เราไปทางไหน
ให้เราไปทางนี้แล้วเพื่อนโดนมาทำอะไรเนี่ย
เพื่อนเข้าไปแล้ว นี่ทางนี้
เพื่อนบอกให้ไปทางนั้นเหรอ
ใช่นี่เราอยู่ในห้องน้ำนะ
โห ใช่แต่ว่าทำไมแบบทุกอย่างมันดูใหญ่ผิดปกติอะพี่ฝนดูดิ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปทางนี้กันดีกว่า
ทางไปห้องน้ำ
อุ้ยเนี่ย
เฮ้ยนี่เขามีปุ่มอะไรให้เรากดด้วยอะ
เขาบอกให้รันด้วยอะ
ให้เราวิ่งเหรอ
อะไรอะกดตรงนี้
กดชิป
กดคลิปแล้วจะวิ่ง
เราจะสามารถวิ่งได้อ๋อนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยพี่เอก
อ๋อ เฮ้ยนั่นอะไรอะ
เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้
นั่นแม่ครัวเปล่า แม่ครัว
แม่ครัวประจำร้านเหรอ
คือผมจะอะ พี่เอกว่าไม่ค่อยดีละ
แม่ครัวประจำร้านจริงๆด้วยพี่เอก
ใช่เขามารอทำอะไรเราอะ
เดี๋ยวมันมีลูกศรไปทางนั้นน่ะ
เฮ้ย เพื่อนโดนไล่ไปแล้วพี่ฝน
เพื่อนโดนไล่ไปแล้วงั้นเราก็ตามก็แล้วกัน
เราตามดีกว่าเราตามต้องวิ่งพี่เอกว่าต้องวิ่งอย่างนี้
เดี๋ยว ต้องวิ่งต้องจุกต้องจุก
ถ้าไม่วิ่งอะเราต้องโดนเขาจัดการแน่นอน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ฝนมาเร็ว
เฮ้ย ไปแล้ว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 เขาแล้วเขาแล้วโอ้โหโอ้โห
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้แต่เพื่อนเรามาไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยดูดิ
เรารีบไปดีกว่ามันจะได้ไม่อยู่ตรงนี้
แม่ครัวแบบน่ากลัวมากเลยอะเดี๋ยวพี่เอก
ทำ ไมแม่ครัวน่ากลัวจังเลยนี่ที่ไหนเนี่ย
ข้างบนมันคืออะไรอะ
ไม่รู้อ่ะดูดิ
มันเหมือนกับเป็นเพดานอะไรสักอย่างนะ
เงามากเลยอ่ะ
มันมีลูกศรอีกแล้ว
พี่ฝน อันนี้ลูกศรบอกให้ไปทางขวา
นี่ลูกศรมาทางนี้
ใช่ไหม ลูกศรให้ไปทางขวาแต่ว่ามีลูกศรให้ลงข้างล่างด้วย
เอาไงอะ
เฮ้ย โหน่ากลัวแต่ก็
โหมันสูงมากเลยอะ
ลงมาลงมา
เฮ้ยลงมาแล้ว
มีเพื่อนกระโดดตามเราลงมาด้วยนี่ไง
เดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราอยู่ในท่อระบายน้ำแล้วอะ
โอ้โหดูน้ำข้างล่างถ้าตกลงไปนี่ น่าจะตายเฮ้ย
พี่เอก มีโครงกระดูกตรงนี้ด้วย
ใช่หัวกะโหลกใครอ่ะ
พี่ฝนดูท่าทางหัวกะโหลกคนนี้จะฉลาดมากเลยนะ
หัวโตมากเลยอ่ะ
ใช่หัวโตแต่แบบว่าหัวเขาโตขนาดนี้เขาฉลาดขนาดนี้เขายังอยู่ในนี้เลยแล้วพวกเราจะรอดไหมเนี่ย
พี่ฝนพี่เอกว่าเราข้ามตรงนี้กันไปดีกว่า
โอเคโอเคพี่เอก
เราจะไปยังไงมันดูสูงจังเลยอ่ะ
โอ้ นี่มันน้ำอะไรอ่ะ
น้ำอีโคไลพี่ฝนน่ะเหรอ
ฮึบ ฮึบ ฮึบไปแล้วพี่เอกโอ้ท่อเงามากเลยอ่ะ
โห น่ากลัวจัดเลยอ่ะ
ไปดีกว่า
เฮ้ยนี่เราจะมากินอาหารนะ
ดูดิ ถ้าเราตกลงไปนี่ต้องไหลไปตามกระแสน้ำพัดไปพัดกลับด้วยนะเนี่ย
อือหือไม่ตายแต่เหม็นใช่ไหม
เร็วเร็วเร็วเขาบอกว่า
เขาบอกให้ขึ้นทางนี้
ประตูทางนี้เป็นทางออก
นี่ไงสัญลักษณ์ประตูทางออกเนี่ย
ขึ้นข้างบนเหรอ
ตกลงนี่เราไม่ได้กินกันสักรอบนะออกมาหาอะไรกินข้างนอกเมืองอ่ะ
ไม่รู้ดิเมื่อกี้อุตส่าห์เล่นเพลงอยู่ดีๆโดดีดงละดีโดดีดงอ่ะ
โดดีดงเลยตอนนี้เฮ้ยอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ
เฮ้ยแม่ครัวอยู่ข้างล่าง
อ๋อนี่เราผ่านอ่ะเมื่อกี้ไงเราตอนนี้เราอยู่บนท่อแอร์แน่เลยเนี่ย
บนท่อแอร์เหรอ
โหดูโห
อะไรพี่เอก
มานี่เร็ว
อะไรอ่ะ
เก็บไฟก่อนดีกว่าโดดไม่ถนัด โห
มันโอ้โหอย่างนี้จะไปรอดเหรอ
โอ้ย
โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยพี่เอก
ตายแล้ว
ไป หล่นลงไปแล้วอ่ะ
แล้ว
เฮ้ย
พี่เอกจะกระโดดไงดีอ๋อมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ต้องกระโดดตั้งแต่ตรงนี้เลย
ฮึบ
โห แล้วก็เดินลอดมาก่อนเดินลอดมาก่อน
โอ้ รอดนิดเดียวเองอะดูดิ
แล้วก็กระโดดไปตรงนี้โอ้
โอ้โห พี่เอกเราจะต้องกระโดดข้ามไปแบบหลายหลายรอบมากเลย
ทำไงดีอะ
ต้องดูลายเส้นด้วย
ใช่ต้องดูลายเส้นด้วย
เนี่ยไปทางไหนอะ
อันเนี้ยมันต้องไปมุมนู้นน่ะ
มันต้องไปริม
ต้องไปมุมนู้นน่ะต้องเดินในมุมนู้น ต้องกระโดดเข้ามุมอย่างนี้อึ๊บ
นี่อย่างนี้
แล้วก็กระโดดขึ้นนี่
แล้วก็มาทางนี้ ใช่ใช่ใช่
แล้ววันนี้ต้องกระโดดข้ามไปเลย งั้น
โดดข้ามเลยเหรอ
พี่เอกเลือกตรงนี้แล้วกัน
ฮึบมาแล้ว
นี่เฮ้ยมีเพื่อนกระโดดมาแล้วเหมือนกัน
มาแล้วพี่เอกพี่ฝนไปแล้ว
ฮึบระวังนะพี่ฝน
ฮึบนี่ได้อยู่ได้อยู่
ระวัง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 ทุกคนเอ้ยโอ้โหโอ้พี่เอกจะหล่นช่วยด้วย
ฮึบได้เลยโอเค ได้แล้ว
ตัวติด
สวยโอ้ขึ้นมาเลยปีนขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึบอึบ
ได้ได้ได้นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ โอ้เหงื่อตกเลย
เร็ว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  โดดข้ามมา
แล้วก็กระโดดไปตรงนี้นะ
ใช่ใช่ใช่แล้วมาเลย
เฮ้ยเกือบไป
โหทางนี้มันแบบน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวขอส่องไฟฉายก่อน
หาย ใจไม่ทั่วท้อง
เปียกเร็วเข้า
กำลังไปกำลังไปพี่ฝน นี่
นี่อะไรอ่ะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันเป็นเหมือนหนามเลยอ่ะ
เฮ้ย ข้างล่างมีหนาม เดินระวังนะ
พี่ฝนระวังให้ดีเดี๋ยวหนามทิ่ม
เราอ้อมมาทางนี้ได้ไหม
อ้อมได้เปล่า
อ้อมได้ไม่ได้อะต้องหลบ
อ้อมไม่ได้อะต้องรอจังหวะแล้วก็หลบ
หลบหลบ
ปึ๊บ นี่พี่เอก
หลบหลบ
ระวังระวังระวัง
หลบโอ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ได้กระโดดตามช่องอะพี่เอกได้อยู่ นี่ไง
ไหนอะ
กระโดดตามช่องหนามอะ
กระโดดตามช่องหนามเหรอ
มาแล้ว
เอ้ย โดนเบียดอะ
กระโดดหลบมาดิ
พี่เอกโดนเบียดอะ
ข้างในนี้มันเหมือนกับว่าโอ้โห
ฮึบ ฮึบ
มันมีเส้นทางที่เราจะต้องไปอีกไกลเลยนะ
ฮึบ ฮึบ ฮึบมาแล้ว
มาเร็วเข้า
โอ้โอ้
ระวังให้ดี
เฮ้ย
อึ๊บเอาล่ะตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องขึ้นไปด้านบนน่ะแล้วขึ้นยังไงอะ
น่ากลัว พี่ฝนมีลิฟต์ลงมา
มีลิฟต์เหรอ
เขาบอกว่ารอลิฟต์นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
รอลิฟต์เพื่อรอดตาย
รอลิฟต์อันเนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ my god
มาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ออกลิฟต์เลยออกลิฟต์เลย
อุโมงค์ด้านบนเหรอ
ใช่แล้วระวังหัวนะเข้ามาตรงกลาง
โอ้มันสูงมากเลยอ่ะพี่เอก
นั่นไงนั่นไงเรากำลังขึ้นไปแล้ว โหดูดิแสงเงาน่ากลัวมาก
ทีนี้เราจะรอดกันหรือเปล่าอ่ะ
ๆไม่รู้อ่ะ
ก็แบบว่า เอ้ยนี่มันโต๊ะอาหาร
พี่ฝน เราต้องขึ้นไปบนโต๊ะอาหารหรือว่าเราต้องวิ่งไปตามนี้เนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะ
ตรงนี้
เส้นทางตรงนี้มันชักยังไงยังไงแล้วอ่ะ มันอาจจะมีตัวอะไรบางอย่างออกมาก็ได้นะ
แล้ว ไม่เห็นมีเลย
ไม่มีหรองั้นก็เข้ามาก่อนพี่เอกเข้ามาก่อน
โหสีน่ากลัวพี่ฝน
ไม่มีตัวอะไรมาเลยงั้นเหรอ
ไม่มีไม่มี
เอะแปลกจังเลยนะหรือว่าเขากำลังจะหลอกเราอะ
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอะ
อันนี้เป็นแท่งเหมือนแท่งนีออน
น่ากลัวเหมือนกันแฮะ
ระวังนะนั่นไง เพื่อนตัวแตกไปแล้วอ่ะ
ฮึบ
อันนี้ต้องเดินลอดไปแล้วก็กระโดดข้ามนะทุกคน มาเร็วมาเร็วหู
โอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลยอ่ะพี่เอก
ตรงนี้น่ากลัวมาก
ทีนี้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเหมือนเป็นท่อแต่เราต้องเข้ารูนู้นใช่ไหมมันมีแสงส้มๆบอก
มันอันตรายเหมือนกันนะมันเป็นแบบสนิมเขรอะถ้าโดนเข้าไปอ่ะอาจจะเป็นสนิมแล้วก็เป็นบาดทะยักโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย มันไหลพี่ฝน
โอ้โห มันไหลมันไหลมันไหล
ต้องเอาไฟฉายด้วยเพียงมองไม่เห็น
อ๋อมันไหลอ่ะ
ใช่มันไหล ฮึบมันไหลต้องรีบกระโดดมาทีเดียว พี่ฝนมาเร็วพี่ฝน
กำลังไปกำลังไปนี่กำลังไปละกำลังไปละกำลังไปละ
นี่มาเลยมาเลย มาเลย โอ้เกือบไปเกือบไปเรารีบไปจากตรงนี้กันดีกว่า
มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะมันเหมือนมันโอ้มันน่ากลัวมากเลยนะ
มันมืดอะ
เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ
เฮ้ย
โอ้ไปแล้วไปแล้วไม่ไหวแล้วร้อนในนี้ร้อนมากมันคือลาวาพี่เอก
ที่ไหนเนี่ย มีลาวาอยู่ตรงนี้ด้วยอะ
ใช่ใช่ใช่มันคือลาวาฮึบ ฮึบ
พี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้ว
ฮึบ ไปเร็วพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนจะล่วงหน้าไปแล้วนะ
ได้พี่เอกกำลังตามไป
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันอยู่ในถนนอะไรก็ไม่รู้อะ
นี่เราออกมาข้างนอกแล้วนี่
มันคืออะไรอะ
เราออกมาจากร้านอาหารนั่นแล้วพี่ฝนแต่ว่า
เดี๋ยว
เรายังอยู่ในเขตกำแพงร้านอยู่เลย
มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ
นั่นไงมีสีส้มๆบอกให้ไปทางนู้นน่ะ
มันเป็นเส้นทางที่อยู่ในป่านะพี่เอก
อันนี้คืออะไรอ่ะมีอะไรสีม่วงๆอยู่ฝั่งนู้นด้วยพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน อะไรคือสีม่วงๆอะเหมือนกับว่าเขากำลังจะเดินมาแล้วอะ
เฮ้ยพี่เอกเข้ามาในกล่องดำ
เข้ามาในกล่องดำ
เออ
เฮ้ยพี่ฝนก็เข้ามาในกล่องดำเหมือนกัน
ไม่เห็นมีอะไรเลย
พี่ฝนคิดว่าเราน่าจะต้องรีบไปแล้วล่ะ
เอาไว้แอบเลยหรือเปล่า
ไปดีกว่า
อ่ะแล้วไปไม่เรียกเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วพี่เอกมาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว หรือว่ามันต้องมีแบบเส้นทางไปอีกยาวไกลมากเลยอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ถึงแล้วเหรอ
เร็ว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 
เราจะออกได้แล้ว
เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วเฉยเลยอะ
เย้ ออกได้แล้ว
ออกได้เฉยเลยเฮ้
เอ้ยแต่เรา
จะว่าไปก็ไม่ได้ยากนะเนี่ย
ไม่ยากแต่เรายังอยู่ในโลกนี้อยู่เลยเราจะออกยังไงดีอะ
ไม่รู้ดิตรงนี้มันมีแสงสว่างอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่เอกเอาสีพี่เอกไปแล้วกันป๊อป
มันคือแสงสว่างอะไรอ่ะ
พี่เอกได้อะไรบางอย่างมาหุ้ย
ได้อะไรหรอ
พี่เอกได้ เนี่ย กด
ได้เนี่ยคืออะไร
ตึ๊ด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 
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋ออันนี้มันอาจจะเป็นเส้นทางที่เราจะสามารถออกไปข้างนอกก็ได้นะ
หรอแล้วก็มีแบบสีแดงด้วยเมื่อกี้พี่เอกไปโดนมา
นี่ไงนี่ไงพี่เอกเราสามารถใช้ไอ้เจ้าเนี้ยแล้วก็เดินทางออกไปข้างนอกโลกใบนี้ได้ล่ะ
พี่ฝนพี่เอกแบบสงสัยข้างกำแพงขอแวะไปดูก่อนได้ป่ะ
ข้างกำแพงงั้นเหรอ
สีม่วงๆอันนั้นน่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มา อันไหนอะ
ข้างกำแพงนี่ไง สีม่วงๆอ่ะ
สีม่วงๆอันไหนอะ
นั่นไง
ไหนอะ
ที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนอะ
นั่นคืออะไรอ่ะ
นั่นคืออะไร
นี่
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยโธ่ไม่น่ามาเลยมาเร็ว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
มาเร็วพี่ฝน
เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้พี่ฝนติด
มาเร็วมาเร็ว ใช่พี่ฝนค้าง
พี่ฝนติด พี่ฝนค้าง
แสดงว่าโดนเขาจับตัวหลบเร็วหลบเร็วหนีหนีไปหนีไปโอ้โหพี่เอกเลือดลดแล้วตามมาแล้วตามพี่เอกมาแล้วช่วยด้วย
นี่สรุปว่าเขาติดบั๊กเหรอเมื่อกี้
เขาน่าจะติดอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง นี่หลบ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 
หลบลูกหลบนี่เรามาเล่นกับเขาเหรอ
เราหนีกลับไปตรงนั้นดีกว่า
<laughs>
ช่วยด้ว
ช่วยด้วย
ย